ขอกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนบ่ว่าสิพี่น้องฝั่งไทย และพี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแอร์ชัยบุรีอีกแล้ว ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวแอก็ได้เจอแม่เฒ่าหนึ่งเนาะก็อยู่บ้านแก่งกะสิเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือว่าเพิ่นอยู่ผู้เดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ลูกหลานก็ไปสู่ ลูกสู่ผัวหมดก็ปล่อยให้แม่เพิ่นอยู่ผู้เดียวเนาะแม่เฒ่า เพิ่นก็ได้เนาะ
ชื่อคอยมันหอแข็งหอดเมือง
สบายดีแม่เฒ่าสบายดี สบายดีแล้ว <laughs> เออสบายดีสบายดีแม่เฒ่าชื่อหยังเนาะเนี่ย
ไม่เท่าหลับ
แม่เฒ่าหลับบ่ เออยับเข้าไปจังหน่อยบ่ได้บ่แม่เฒ่าแม่เฒ่าหลับอายุประมาณจักปีแม่เฒ่า
โยมัน80แล้วบ่
80บ่ เออเบิ่งได้ขอเน็บไม้เด้อ เบิ่งเอาไอ้เน็บใส่คอเสื้อไว้นะ เบิ่งเบิ่ง โอเคเออโอเคโอเค อืม ลูกหลานบ่มีแล้วบ่แม่เฒ่า
ลูกหลานก็มีก็เฮือนเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นจังให้
เออ อยู่คนเดียวนี่จักปีแล้วเนี่ย
โอ้มันกว่า10 ปีแล้ว
10 ปีบ่ อยู่นี่อันใด
เออ
ดินเจ้าเองบ่แม่เฒ่าน่ะ
เออ
เออ
ดินพอค่อยนี่แหละ แต่กี้หันมีแต่นุ่งน้ำรัดน้ำหลวง
เจ้าหันใด
เออเพิ่นเอามาให้เอามาช่วยเทื่อใดเทื่อนั้นบัดนี้เราค่อยบ่ได้น้ำหมู
เจ้าเป็นหยังคือสั่นโตสั่นแท้น่ะ
เอาเมื่อย
เมื่อยบ่เจ้าไปเฮ็ดหยังบ่แล้วเป็นโรคประจำตัวอยู่บ่
เออ มันก็ไปห้องหมอจักเท่าใดเทื่อล่ะ
เจ้าหันใด
อืม
เออ
อยู่มือเมื่อยเมื่อยมือบ่เมื่อยให้ธรรมดา
ธรรมดาแม่นบ่
เออ
เออ ข้าวน้ำซ้ำปลาได้กินอยู่ไสนี่เจ้านะ
กินน้ำลูกมาแล้ว
เพิ่นเอามาให้บ่
เพิ่นอยากใช้ติ๊บเพิ่นเอามาให้ตอนเช้า
ตอนแลงเด้อจ้ะ
ตอนแรกก็กินข้าวเย็นนั่นละ
กินข้าวเย็นบ่เออกิน อาหารเพิ่นเอาหยังมาให้ซั่นอาหาร
ปลา
ปลาบ่
เออ
เออ
บ่ได้ขาดละปลานะคุณมือ
น้ำในนี่เด้อันไผเป็นคนตักให้นะ
ตักเอาผู้เดียวนี่แหละ
ตักผู้เดียวเนาะเออเก่งแท้
เอ้า ก็ไปนี่แหละ
เออ
บ่ไป
คนชาวบ้านชาวเมืองก็บ่ได้ช่วยบ่
ไผเบิ่งเจ้าเจ้าถูก
เออ
เขาก็เบิ่งแต่ผู้ใดผู้มีพุ่นแหล้ว
ดินนี่เป็นดินเจ้าเองบ่แม่เฒ่า
อืม
ดินเจ้าเองเนาะแต่ว่าลูกจักคนเนี่ย
สองสาย
สองชายหมดเนาะก็เอาเมียในบ้านนี่บ่
เมื่อยในบ้านนี่แหละ
ให้หน้าตะกร้าจะได้มีอยู่บ่เนี่ย
มีก็ขายแล้ว
ขายหมดละ
เออยังกับของลูกจ้างเอากับผัวกับเมียเขาแล้ว
เออ
ลูกคำลูกขายมาแล้วลูกมันแล้วขาย แม่จะไม่ได้ขายหรอกแม่
ลูกคอย เออ
ลูกขายก็ลูกใช้เบิดเงินก็ อย่ามันคะแนนหมู่เลี้ยงโต
เออเพิ่นก็บ่เอาแม่ไปอยู่นำเนาะ
เอาไปแล้วค่อยบ่ไป ไปพอแต่ดินอันนี้กว้างบ่กว้างหมู่ก็ยังยับเอา
เออ
คนนั่งก็พกอยู่ก็มันบ่ได้ย้าย
เดิน เดินเฮือนเจ้านี่นะ
เออ
เออเพิ่นยับเอาเนาะ
เออ
อืม
ก็เชิญเดินให้เดินหน้าฉันเดินเทือนหมู่กันยะ
ยังยับเนาะ
เออ
เฮ็ดได้แหล้วเจ้าก็บ่มีไอ้ คนอยู่นำเนาะมันก็เจ้าเว้าหยังก็บ่ได้แหล้ว
อยู่นำบ้านน้ำเมืองไปในนี่แหละ
อืม อื
เว้าน้ำลูกน้ำหลานนั่นล่ะค่ะเขามาแล้วเว้าน้ำเขา
ม
เขาบ่มาแล้วก็ย่า
เออ
เมื่อใดลูกหลานมาหาแล้วเว้าน้ำเขา
เออ
เมื่อใดลูกหลานบ่มาแล้วก็ย่าเว้าน้ำลูกชาวต่างบ้านน่ะก็แก๊กๆไปในนี้
เออ
เออ
แต่ก็ซุมื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังเลยเฮ็ดหยังบ่ได้เลยบ่เบะ
บ่เลย นั่งอยู่นี่น่ะเมื่อยนั่งก็นอน
เออ
เมื่อยนอนก็นั่งอยู่นี่แหละ
อืม อันกินก็มีแต่รอไอ้ลูกหลานเอามาให้บ่
อืม
อืมถ้าเพิ่นบ่ได้เอามาให้ก็บ่ได้กินแหล้วเนาะ
มันไปบ่ได้เลย ถ้าเก่ามาสิแม่นง่ายบ่ค่อยไปหาดอกกระจอกกาเจียวหัววุ่นหัววายเอามาขาย
<laughs>
อันนี้ไปทางใดบ่ได้หมู่ไปก็จะอ่อนหมู่มื้อเช้ามาเขาไล่หลุดๆๆปลูกเผือกปลูกมัน
เออ ไปหาฝนตกแรงอยู่บ่นี่บ่ได้รั่วบ่หลังคาเจ้า
บ่ล่ะ
ธรรมดาเนาะ
อืม
อืม น้ำในเจ้าก็อาบในเรือนในชานได้บ่แม่
อาบเด้อนี่แหละ
อืม
ไปใส่
ข้าวของเครื่องใช้เจ้าได้ยังขาดเหลือหยังแน่นี่ผ้าหอกผ้าห่มได้มีอยู่บ่
ก็บ่อยากมีแหละนี่นะผ้าห่มก็แต่เพิ่นเบิกแต่
เอออันใดอันนี้บ่
แต่ แฝงเอิ้นไปเอาพุ่นนะอยู่คูซี่เพิ่นเลย
เออ
แต่ปางนั้นผ้าห่มอันนี้ก็
เพิ่นแจกให้บ่
เออ
ดนแล้วบ่เพิ่นแจกเพิ่นหยัง
แต่ปีกายปีชื่นปีนึงพุ่น
เออเพิ่นแจกได้หลายบ่
ผ้าห่มห้าผืน
ห้าผืนเนาะ อืม
มาแล้วก็บ่ได้มีเลยแหละหมู่ใดเพียงก็บ่ได้นะหมู่แล
เดี๋ยวนี้หั้นใดเดี๋ยวนี้เพิ่นก็แจกอยู่บ่หรือว่าจั่งใดแม่
แจกนะหั่นนี่ อยู่เฮือนพ่อบ้านนี่
เออ
หมู่ละได้เบิดยังว่าค่อยบ่ได้หยังว่า
มันเป็นจั่งมันบ่พอกันบ่จัก
บ่แม่นบ่พอมันเหลืออยู่เชื่อนั่น
เออ
คำคนสิได้ หมู่นึงก็มีแต่5-6หลังเฮือน
อ๋อ
เชื่อมันจะควร10กว่าคนพู้น
ที่ว่าหนักๆสุดนี่ก็แม่นบ่แม่นเจ้านี่บ่
เออ คำแนวเพิ่นเว้าว่า เว้าแนวนี้ ประตูเมียพ่อบ้านนั่นล่ะเว้า ว่าบ่ให้มันให้เฮ็ดหยัง บ่พอใจกับมันแล้วบ่ต้องให้มัน
เออ
เพิ่นว่าจังซี้
เออ
เพิ่นว่าจะค่อย ว่าค่อยนี่เป็นคนบ่จบบ่ค่อยนี่เป็นคนบ่ดี เออเจ้าบ่จบบ่ดีเพียงอยู่เฮือนไผชานมาไผเห็น ไผละปล่อยไผด่าไผ
เนาะ เนาะ
เออหมู่ว่าให้ค่อย
เออ
ว่าผู้เอาคู่มือนี่ค่ะ เออ ไม่ง่ายนะเว้าเลยว่าบ่ได้อายใช่ไหมว่าผู้บ่ได้ว่าผู้บ่ได้ว่าเมีย
อืม
ตังคอย ตอกเนอะมันพี่ว่าเฮ็ดคอยน่ะตอกจะค่อยเข้าสมาคมแต่มีแต่3 ปีนี่4 ปีนี่ แต่พุ่นละมันจะปลด ออกจากสมาคมคนเฒ่าหั่นนะ
อืม
เออ ต่อมาผัดมาเว้าลูกค่อยไปปอบบัดนี้ ชุดที่สองมาผัด
เออ
ลงไปหาพ่อบ้านนิกมาละ พ่อบ้านนิกละ บ่ได้เว้าในคำตาบ่เห็นหูบ่ฮู้ ว่าเราเป็นปอบคือเราไปกินไผจังนะ
อืม
พ่อบ้านนิกเขาร้องจังซี่
เว้าลูกชายเจ้าบ่
เออ บัดนี้ต่อมาก็ ค่อยไล่งัวเพิ่นบัดนี้ แล้วมาเว้าแดกจะค่อยว่าค่อยตีงัวเพิ่น
เออ
ค่อยเราบ่ได้ตีให้ในสิไปทันตีงัว
เนาะเฒ่าปานนี้สิไปตีงัวไทย
ส่ำนี้ล่ะ ไผสิไปทันยามใดตีงัว
โอ้ อืม
ไล่ออกจาก สวนค่อยสิค่อยไล่วางค่อยเฮ็ดสวน เดี๋ยวนี้จะไล่งัวยังบ่ทันงัวนะ
อืม แต่เจ้าอยู่นี่บ่มีไฟฟงไฟฟ้าอะไรบ่แม่เฒ่า ใช้หยังซะตะเกียงบ่
ใช่ดอกตะเกียงดอกไผ่
ตะเกียงเออ
ตะเกียงเลย
เจ้าอยู่นี่ก็บ่ได้นึ่งข้าวนึ่งน้ำเองแล้วว่าเนาะ
บ่แล้ว
อยู่แบบ
ไหนเขาบ่ให้เฮ็ดน้ำพื้นน้ำไผ่ยาล้มทับ
แม่นแม่นว่าเจ้ายืนเจ้าหยังก็ได้อยู่บ่
ได้เหรอ
อืมแต่ว่าเจ้าไปเฮ็ดเวียกหยังมาคือสั่นเมื่อยแท้น่ะ
เออเมื่อยเฮ็ดเวียกมาแต่ตั้งน้ำกินนี่ค่ะ
ตั้งนำบ่
เออ
เออเก่งแท้เนาะ
มันละเมื่อยเฮ็ดยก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  เฮ็ดไปสั่งก็บ่ได้นะมีแต่แกนเมื่อยนะ
เมื่อยอย่างเดียวเนาะ
แต่ก็มันสิเป็นก็เป็นเมื่อย เมื่อยเมื่อยเมื่อยบ่ฮู้เมื่อยที่บ่ได้ฮู้เมื่อเด่น
เจ้าเจ้าบ่ได้เป็นโรคอิหยังบ่ บ่ได้เป็นพะยงพยาธิหยังบ่
บ่ได้ว่ากันไปโกดในใจหมู่ก็ว่าบ่มี
ธรรมดาเนาะสุขภาพยังแข็งแรงอยู่เนาะแค่เมื่อยซื่อๆเมื่อยตักนึงตักน้ำซื่อเนาะ
เออธรรมดา อือ อือ
เออ
แม่นว่าคำไปโกดอยู่โคเซก็กวด โกดสิใดก็กวดหมู่ว่าสุขภาพยังแข็งแรง
อืม
ก็ โยหลายเทื่อปรากฏมันก็บ่มีเงินไปมันก็ยากแหละ
ย้าแล้วเนาะ
<laughs>
<laughs> จักเฮ็ดจั่งใดแหล้วเนาะเพิ่นว่าบ่มีแล้วก็บ่มีแหละอืม
เออ คำเฮาบ่ได้เห็น
อืม
ปีชื่นปีนึงหั่นน่ะเพิ่นเอาผ้าห่มโตๆมาให้ โอ้ยคนน้อยๆคือเจ้านี่ล่ะ
จักผืน บ่
เพิ่นเอามา จ่ายให้ เพิ่นหิ้วไปจ่ายเองเพิ่นเฮือนละพื้นเฮือนละพื้น
เออ
คนทุกข์ค่ะ
ดีดี ดีเนาะ
เออ
อืม
ทุกข์ยากแล้วเพิ่นหิ้วไปจ่ายให้
อืม
ทุกข์ยาก หรือว่าย้านค่อยได้ลื่นบ่แน่ใด นี่หม้อหนึ่งหม้อแกงมันมีแต่เพิ่นเอามาจ่ายให้
เพิ่นเอามาแจกให้บ่
อืม
เออ
ก่อนบ่ได้มีได้ บ่มีเงินซื้อ
อืม
อันนั้นก็ไม่ต้องงอ
อยู่บัดนี้ก็ คือสิบ่ได้หาหยัง
บ่ล่ะ
มีเงินมีคำหยังแล้วนี่เนาะ
บ่มีแหละ
<laughs> จะกินหยังแนวแซ่บๆก็บ่ได้กินแล้วนี่เนาะ
เออ
เออ
บ่กินแล้วอาปากกระป๋องอยู่แล้วจังบ่ได้หาเงิน
ได้แต่เบิ่ง ได้แต่เบิ่งหมู่นี่เนาะ
เออ เขาบ่ไปไกลซำนะ
อืม บ่ไปมีแต่อยู่ในเรือนนี่เนาะ
เออ
ค่ำๆมาแล้วก็นอนเนาะ
<laughs> ตะเวนแดงยังพูดติปูนอแหละ
นอนแล้วเนาะ
บ่อยู่นำไผบ่ตะเลนำไผได้
เออดีแล้วแม่ดีแล้วอยู่เรือนเรา
อืม
ดีแล้ว
มื้อเช้าเราค่อยไปเฮือลูกคือพุ่นล่ะ
อืม
สายมาสายมาค่อยก็ขึ้นมา
อืม
เออตอนแลงเราค่อยบ่ลง
อืม
อืม มื้อเช้าพอมันหันนี่เด้มันเย็น
มันเย็นเนาะ
เจ้ามื้อเช้าไปปึดๆตอนแรกมันร้อนแล้วก็มันก็เมื่อยแหละ
ตอนแลง บัดร้อนเด้เนาะ เออ
เฮ็ดหยังก็บ่ได้แล้วก็เมื่อยอ่อนลงอ่อนลงแล้ว
อืม
เออคือพักหนึ่งนี่แหละ
อืม ก็โอเคมื้อนี้ก็ได้ฟังเรื่องราวของแม่เพิ่นก็สงสารแม่หลายเนาะแม่ก็อยู่คนเดียว
อืม
หลายปีเนาะแม่เนาะ
อืม ตั้งแต่ออกมาอยู่บ้านอันนี้นะอยู่ผู้เดียวค่ะ
อ๋อเมื่อก่อนน่ะอยู่บ้านใดเมื่อก่อน
เมื่อก่อนก็อยู่แคมซี่พุ่นแหละ
แคมเซบ่
อืม
<laughs> ย้านตะพังเจือนบ่จังยับเข้ามา
บ่แล้วเพิ่นย้านน้ำเทินพุ่นนี่จ้ะ
เออย้านน้ำเทินน้ำหยังเพิ่นก็เลยแบบยับย้ายเข้ามาบ่
ไปบ่ทันนี่บางเทื่อมันไหลลงมาแห้งบ่ท่วมหมดบ้านหมดเมืองไปบ่ทัน
เออ
ไปอยู่ไสเจ้าแฮ่งไปบ่ได้เอา
อืม
พอดีน้ำไหลไปตายเลย <laughs> ที่อะ
แม่นๆๆเพราะมันอยู่ใกล้แคมเซเนาะ
อืม
อืม ไร่นาตากร้าก็ลูกหลานขายหมดแล้วเนาะ <chuckles>
อืมบ่ขายแล้วบ่มีเงินซื้อข้าววางบ่มีทงหน้า
เออว่างบ่มีนาเนาะ
อืม
อืม
ขายแล้วก็ไปซื้อข้าวมากิน จนตลอดเนาะเดี๋ยวนี้เราบ่ได้ซื้อบ่ได้เลขใครแน่เดี๋ยวนี้
เออ
แล้วเขาให้เขาหน้า
เบิ่งๆเดี๋ยวขอเบิ่งในเรือนเจ้าหน่อยเด้อแม่ <chuckles> เดี๋ยวขอเบิ่งหน่อยเด้อ
เรื่องหน้ามีแต่ของ
<chuckles>
รัฐของหลวงทั้งหมดในเฮือนนะบ่มีของไผละ
เออ พวกกระติกน้องติ๊กน้ำไปไหน
เออ
โอเค
มีแต่ของเพิ่นจ่ายเลยเนี่ย
แต่ว่า ตักไว้หลายเลยเนาะเจ้านะ
แก๊สบางไงแล้วก็เพิ่นจะจ่าย
เออ
มันก็นี่เดียวนะมึง
เออโอ้มุ้งก็ยังไหม้อยู่เด้เนี่ยนะ
มุงก็เพิ่นจ่ายแต่ปานนั้น
อืม
พี่จางก็มีแต่ของรัฐของหลวงทั้งหมดนะในเรือน
อันนี้อันใด ฝนตกนี่มันสาดเปียกอยู่บ่แม่เฒ่า
เออมันก็เปียกแล้วค่ะ
เปียกบ่
เออ
พวกฝาพวกหยังมันเนี่ยนะ เปียกเพราะว่ามันเป็นฝาไม้เนาะ
อืม
เป็นฝาไม้ฝาหยังเนาะ
นั่นน่ะมึงก็มีแต่ของรัฐของหลวงอย่างวะ แก๊สนั่นก็เอามาแต่เมืองคูเช่พุ่นล่ะ
อ๋อ จัดได้
เออเอามาแต่ตาใบพุ่น
เออเพิ่นให้เนาะ
มันเพิ่นให้เพิ่นจ่ายเครื่องหั่นล่ะ
แต่เครื่องให้แล้วใส่ให้กัน
เอาใช้แก๊สนั้นเต็มแก๊สนั้นมา เรามาทางแก๊สนั้นเลย
อืม <chuckles> เก็ตเลยบ่
เออเพิ่นแล้วเราเอาเมื่อก็ใช้เลย
<chuckles> เออ
ก็เลยใช้เลยแล้ว
อืม ก็โอเคมื้อนี้ก็เดี๋ยวลูกก็ สิเอาเงินไว้ให้แม่ไว้ ซื้อ แนวกินก่อนเนาะ
จะถูกแล้วลูกทานก็ได้อยู่ดีไม่แห้ง ลูกเอ้ย
ให้แม่ติดตัวกันเด้อแม่เด้อ <laughs> โอเค รู้จักใช้เงินได้อยู่แล้ววะเนาะ
ได้อยู่ดอก
ได้อยู่เนาะเก็บไว้เด้อแม่เด้อ <laughs> ก็โอเคมื้อนี้ก็ลูกก็ขอตัวกลับก่อนแม่เอ้ย
อืม
ก็ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เด้อ
เออ
<laughs> เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อใหม่ลูกเข้ายังสิเข้ามาหาอีกเนาะ
เออ
โดยสบายดีแม่สบายดีเนาะ
ได้
สบายดีสบายดีสบายดี ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ได้ฟังเรื่องราวของแม่เพิ่นก็ เป็นตาสงสาร แม่เพิ่นหลายเนาะก็ อยู่โตคนเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ ลูกหลานลูกก็มีอยู่สองคนเนาะผู้ชายสองคนก็เพิ่นก็ไปสู่ลูกสู่เมียเนาะก็ปล่อยให้แม่อยู่ คนเดียวหลายปีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็พวกน้ำในก็เพิ่นก็ไปตักเองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไฟฟ้าก็ยังบ่มีเนาะ เพราะเพิ่น ข้าวสารก็เพิ่นก็อาศัยลูก นึ่งมาให้กินเนาะแล้วก็ตอนแลงก็ได้กินข้าวยงข้าวเย็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้บ่แอก็สิได้เดินทางกลับก่อนเด้อก็ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน ที่เข้ามารับชมคลิปบ่แอก็ขอกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง